ช่วงตลอดวันชิม
หลังจากที่พี่หนุ่มเขาอธิบายเมนูเด็ดต่างๆในร้านต้อง 9 เมนูครับผม และผมก็จะพาคุณผู้ชมมาเข้าช่วงตลอนวอนชิมครับผม ช่วงที่ท่านผู้ชมรอคอยแล้วก็พิธีกรรอคอยครับผม
ใช่แล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ มาเริ่มเลยไหม
เริ่มจากไหนดีอะ
นี่พี่
เอออันนู้นอันนู้นต้นกำเนิดเนาะ
ว่าต้องอันนี้อ่ะ เมนูเริ่มต้นเลย
เริ่มต้น
มา
โอเคมามามา
ไม่ต้องมีมะนาว
อืมอืมจริง
ไม่ต้องเติมของจริงอ่ะ
อืมอร่อยจริงๆค่ะ
เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดครบเลยเนาะ
ไม่ปรุงจริงด้วยอร่อยจริง
สุดยอด
คือบีเป็นคนชอบกินรสจัด
อือฮึ
ไอ้บอกชอบกินรสจัด
นี่เหลือรส
โดน รสชาติแบบครบมันเนอะเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานมัน
มันต้องสุด
เปรี้ยวนำอันนี้คือเปรี้ยวนำ
สุดจริงๆสุดจริงๆอร่อยไม่ต้องเติมมะนาวไม่ต้องเติมอะไรเลยอ่ะ
และอีกอย่างหนึ่งผัดไทยเราเนี่ยนะซื้อไปทานตอนเย็นก็รสนี้นะ
อร่อยใช่ไหมคะ
มันจะไม่เซ็งไม่จืด
อืม
เดี๋ยวซื้อกลับบ้านเดี๋ยวซื้อกลับบ้าน
อืม เหมาเลย
<laughs> อ่ะลองอะไรดีเอาเป็น
อันต่อไปอันไหนดีคะ
ลองข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่นะ
ปุ๊บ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 
เนี่ยมันตัดรสกันลองดูฮะ
ไปแบ่ง
<laughs>
ให้แกงสับปะรดมา น่ารักที่สุดในโลก
เดี๋ยว
อืม
เออแล้วลองกินสับปะรดตามมันก็จะตัดรสเหมือนล้างปากเราเริ่มใหม่
อืม ไก่นุ่ม
ไก่นุ่มข้าวหอมครับท่านผู้ชม
อืมเอยอร่อยอ่ะมันอร่อยตรงน้ำจิ้มด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ซีฟู้ดนะไม่ใช่
ใช่
คือว่ามันจะอร่อยมันต้องอร่อยที่ข้าวก่อนใช่ไหมแล้วก็
<laughs>
ไก่แล้วก็น้ำจิ้มคือทุกอย่างอร่อยหมดเลยมันเลยก็แบบ
แล้วก็มาน้ำจิ้ม
กลมกล่อมอะเนาะ
สุดทุกอย่างข้าวสุดไก่สุดน้ำ
เออใช่
แล้ว
จิ้มสุด
ลองน้ำซุปต่อ
อืม
น้ำซุป
พี่เขาบอกว่าชิปเอยชิมทานข้าวหมกไก่แล้วลองซดน้ำซุปต่อ
ลองน้ำซุปครับ
เออ
น้ำซุป
แล้วเดี๋ยวเรามาลองแพะกัน
เรื่อง นี่
อืมอร่อย
ทุกอย่างที่รสจัดหมดเลยอ่ะ
ใช่
อ่ะเราจะแต่คือมีไม่ชอบคนเป็นคนชอบกินรสจัดเนี่ย
ฮะ
มันเลยอร่อยมากอ่ะ
ใช่
เห็นไหมอันนี้เบิ้ลเลยนะ
เบิ้ลเบิ้ล
อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆคือแบบ
<laughs> เรื่องซดๆนี่ผมชอบมากเลย
<laughs> ใช่
อร่อยอ่ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวลองข้าวหมกแพะกัน
เกือบจะเหมือนต้มยำแต่ไม่เหมือน
หมกแพะเรานี่ก็ เนื้อนุ่มแล้วก็สำหรับคนที่อยากทานเนื้อทานไม่ได้ก็มาเป็นแพะซึ่งแพะนี่ก็สรรพคุณนี่เป็นยานะฮะ
อืม
คือแพะเนี่ยเรากินแล้วมันไม่เหมือนแกะแกะไขมันมันเยอะ
ครับ
อ
แต่แพะ
ื
อืม
เนี่ยมันไขมันมันไม่มากเท่าแกะแล้วกลิ่นมันก็จะหอมกว่าเยอะ
ม อืม
อืม
ตักเลยนะคะ
ฮะลองดูครับ
เผ็ดเลย
แต่มันอร่อยเนาะ
ข้าวของข้าวหมกแพะนี่ก็เหมือนกันจะแตกต่างกับข้าวหมกไก่สังเกตได้ง่ายๆเลยคือสีมัน
เออใช่ใช่หนูกำลังจะถาม
ครับคือ
ใช่
อ๋อสามสีเหรอ
ใช่ครับข้าวหมกแพะจะเป็นข้าวสามสีใช่
ใช่คือดูเห็นว่ามันมีสีส้มด้วยอ่ะ คือต้องหุงสามหม้อค่ะใช่ไหมคะ
ไม่ครับเขาใช้
<laughs> หุงหาหม้อ
จาก สีนี่คือเป็นซาฟรันนะฮะเป็นหญ้าฝรั่ง
ว่า ฟันฟันฟันอะไรนะคะ
เป็นหญ้าฝรั่ง
หญ้าฝรั่ง
หญ้าฝรั่ง
ใช่หญ้าฝรั่งที่มาจากสเปนที่เขาว่า
โอ
โอ้ยของนำเข้าด้วย
นี่ไง้ที่โลนหลาย หลายตังค์เลย
อืม
ซึ่งเราก็ใช้แค่ผสมน้ำนิดหน่อยแล้วก็ราด
อืม โลนึงหลายตังค์
มันเป็นสีส้มใช่ไหมคะที่ว่า
ครับ สีส้มใช่สีเหลืองก็คือเหลืองของข้าวหมกไก่
อืมแล้วก็อันนี้เป็นข้าว
อ๋อและอันนี้ก็คือข้าวธรรมดา
ใช่ข้าวธรรมดาข้าวกับเครื่องมัน
สีน่ารักมากเลยเหมือนไล่สีอ่ะอืม
ใช่มันจะเป็นข้าวสามสี ข้าวหมกแพะกับข้าวหมกเนื้อจะเป็นข้าวสามสี
อืม
ก็ลองดูเนื้อแพะดูด้วยอยากจานมันเปรี้ยว
เออเนื้อนุ่มมากจริง
เนื้อนุ่มครับ
ต้องใส่อาจารย์ต้องใส่อันนี้ใช่ไหมคะหมายถึงว่าต้องแยกกินทีละอันเหรอคะ
นะลอง ลองอาจารย์ลองอาจารย์ นะฮะราดมาเลยครับ
ราดผสมกันเลยนะคะ
ตักกับ หอมใหญ่มานิดนึงครับถ้าทานได้นะหอมใหญ่
อืม
อันได้
อ่า
ป้าเฟอร์อะไรหรือว่ากินหมดแล้วค่ะกำแพง
<laughs> กินทุกอย่างนะคนเนี้ย
กินได้ทุกอย่างเลยค่ะ
บู
<laughs>
อ้าม
อืม
ข้าวจะมีกลิ่นมากกว่าใช่ไหมครับ
อ่ากินเครื่องเทศมากกว่า
อืม
แล้วก็ลองอาจารย์นิดนึงครับ
ยังไม่ครบเซตเลยยังไม่ครบเซตเลย
อร่อยคือแบบว่า
อาจจะ
ลองดู
อร่อยอ่ะอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ต้องมาลองค่ะ
อืม
น้ำจิ้มก็จะน้ำจิ้มเหมือนกันกับข้าวหมกไก่แต่จะมีอาจารย์เพิ่มขึ้นมา
จะมีอาจารย์เพิ่ม
เพราะ
เฮ้ย
<laughs> เพราะว่าบางทีเราทานอย่างข้าวหมกแพะหรือข้าวหมกเนื้อเนี่ย
อืม
อืม
อาจารย์นมเปรี้ยวเนี่ยคือช่วยเราย่อย
อืม
มันก็ไปช่วยเราย่อยให้มันง่ายขึ้น
ครับ
อืมอร่อยจริง
เราห่วงสุขภาพลูกค้าครับ
โอ้อาจารย์อร่อยเนาะ
<laughs> อร่อยไหมครับ
อาจารย์อะอร่อยมากเลยเปรี้ยวๆ
<laughs> แล้วแพ้แล้วครับ
แพ้ก็
ๆแฮนุ่มนะ
โอเคนะ
นุ่ม
นุ่มอืม
นุ่มแล้วก็ไม่มีกลิ่นครับท่าน
อ่
เออไม่มีกลิ่
ผู้ชมที่สำคัญคือ
า
นใช่
ไม่มีกลิ่นเลยครับ
คือปกติบิมไม่เคยกินแพะมาก่อนแต่อันนี้บิมกินได้แสดงมันต้องโอเคมากๆอ่ะ
นี่บาย
บิม confirm
<laughs> แล้วลองอะไรต่อดี
<laughs>
เอาไว้อันไหนคะ
อันนี้สลัดแขกกับมัตตบะเอาอะไรดีฮะ
สลัดแขกไหม สลัดแขก
เอา เออสลัดไข่ก่อนอยากกินมัน
<laughs> มามา เริ่มตักไงกินยังไงอะคะ
เอาอะไรครับตักได้เลยครับตักไข่ตักผักมาแล้วมันทานตามเล่นๆทีหลังได้เลย
อ๋อ
ดักไข่
ฮะ
โอ้ยเยอะไปหน่อย
ผัก
ไม่กินผักอะ
อ๋องั้นก็ไข่ต้มเลยได้เลยฮะ
อืมได้เอา
ทานกับไข่
ขอบคุณค่ะ
มาให้
ครับ แล้วก็น้ำสลัดราดก่อน
น้ำอุ้ยน้ำสลัดนี่เป็นน้ำผสมอะไรยังไงบ้างอะคะ
น้ำสลัดเนี่ยนะฮะ
เป็นสูตรลับบอกไม่ได้เปล่า
บอกได้
ประมาณนั้นเลยครับ
ต้องแอบกระซิบพี่ต้องแอบกระซิบ
ประมาณนั้น
<laughs>
งั้นต้องมาชิมเองนะคะ
คือถ้าให้คุณผู้ชมเขาพอจะนึกภาพออกก็ประมาณน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะ
อ่
อ่
อื
า
าแต่รสชาติอาจจะเข้มข้น
ม
ครับ
เพื่อที่ให้เกาะกับผัก
อื
อ่ะเอามันเอามันแล้วกันมัน
ม ขอมะเขือเทศ
อุ้ย
ครับมะเขือเทศ
หน่อย
คุยสักกระจายหมดเลยเรา
ครับ
นี่นะคะ
นะฮะลองดู
อืม
เมื่อกี้เกือบรู้แล้วนะคะคุณหมดแล้วด้วย
อืม
อันนี้ก็จะซอฟต์รสชาติลงมานิดนึง
อร่อย มันคล้ายๆหมูสะเต๊ะเนอะแต่มันไม่ใช่อ่ะมัน
ใช่ มันไม่ใช่
อร่อยอ่ะ
อร่อยตรงนี้แหละ
<laughs> น้ำจิ้ม เข้มข้น
สดเลย
กินสดๆเลยเหรอ
อืม
ลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มแซ่บไหมยัง
ที่ปรุงที่ปิ้งไหม
เอา
พี่กินไก่พี่กินเนื้อ
นี่เริ่มแรกของผมเลยนะฮะ
ได้เลย อันนี้เหรอครับ
ชีวิตผมเนี่ยเริ่มแรก
อ๋อพี่จับอันนี้ใช่ไหมคะ
หารายได้ครั้งแรกคุณแม่ให้ขายลูกชิ้นปิ้งเลย
อืมขายแถวนี้อะครับพี่หรือว่าแถวไหน
ขายหน้าร้านนี่แหละครับแม่บอก
เห็นว่าพอขายลูกชิ้นปิ้งแล้วก็
อ๋อ
ว่างๆไม่มีอะไรทำก็ลองขายลูกชิ้นปิ้งแล้วก็น้ำจิ้มก็พัฒนาจาก
เอาลูก
อ่อนๆมาเรื่อยๆแล้วเรา
คุยกันเรากินแล้วอ่ะ
ก็ชอบทาน
อื
อาหารรสจัด
ม
เราก็ค่อยๆปรุงขึ้นเพิ่มขึ้นจนจัดจ้านลูกค้าก็ชอบ ขายตลาดนัดหลายที่เหมือนกันนะแต่ก็
นี่
เนี่ยแหละครับ
เลิกไปแล้ว
ทำไมพี่ไม่ทำแฟรนไชส์ขายเลยอะน้ำจิ้มพี่ก็แตกต่างแล้วอะ
ก็อยากทำอยู่แต่ว่า ต้อง
เต้นดึกมาก
หาโอกาส
อืม
<laughs> ไม่ค่อยรู้ทางเรื่องแฟรนไชส์เท่าไหร่
น้ำจิ้มแซ่บจริง
อืม
ใช่ ก๋วยเตี๋ยวแกงครับสูตรโบราณ
มาจ้ะมา
อันนี้เป็นไก่
คนคน
วิธีทานก๋วยเตี๋ยวแกงเราต้องคนก่อน
ครับ
เพราะเราปรุงมาให้อีกแล้ว
อืม อันนี้คือ
เราจะปรุงเปรี้ยวเค็มเผ็ดมาให้แล้ว อ่อนๆ
ชิมก่อนเติมนะครับ
กลางๆครับ
เป็นเส้นว้ายเส้นเล็กอะคะ
เส้นเล็กครับ เหนียวนุ่ม
อืม
เป็นไก่ใช่ไหมคะอันนี้
เป็นไก่ครับอันนี้เป็นไก่
ไม่ต้องปรุง
ฮะ
ไม่ต้องปรุงอีกเช่นเคย
คือถ้าชอบจัดมากก็ปรุงเพิ่มตามที่เราชอบเลยแต่อันนี้เราจะมีครบทุกรสเลยมีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มให้แล้ว
อืม
อืม
เราปรุงให้เลย
ไม่ต้องตักขอบคุณค่ะ
อืม ของพี่กินไก่มิ้นกินเส้นแล้วกัน
ไม่ค่อยเอาเปรียบเท่าไหร่ หนูเนี่ยไขมันบายแล้วกินแต่แป้ง
กลัวกลัวน้องจะอ้วนนะ
ก็ใช่
หัวจะโตอยู่แล้วค่ะ
เป็นห่วง
นี่นะคะเส้นเล็กเนาะ อืม
อืมเส้น
สูตรโบราณ
เดี๋ยวจะดูไม่งามถ้าไม่เก็บ เส้นเล็กบวกไก่ อืม
อร่อยยังไงอ่ะมัน
มันมีกลิ่นเครื่องแกง
เป็นกลิ่นเครื่องแกงใช่แล้วมัน
อืม
เส้นเล็กนุ่มจริงแล้วก็เหนียวหนึบหนับ
อ่า
ไก่ก็นุ่ม
แต่อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่เราเคลียร์อาหารทั้งหมดไปแล้วนี่เป็นของคาวชิมหมดแล้วนะคะเมนูเด็ดสุดท้ายก็คือของหวานของเราก็คือโรตีอันนี้เป็นเนยใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นโรตีเนยสด
โรตีเนยสดขอบอกว่า
หน้าตาอาจจะไม่เหมือน โรตีทั่วไป
ใช่เพราะว่าเนี่ยมันจะเป็นกลมๆเนาะ
กลมเลย
ครับซึ่งเราห่อเนยสดไว้ข้างใน
ใช่ไหม พอเนยสดไปข้างในเพราะกลิ่นหอมมากจริงๆคือมิมอะเคยมากินแล้วครั้งหนึ่งแล้วมันก็อร่อยกลิ่นหอมจริงๆเลยก็ต้องพาท่านผู้ชมมากินกันอีกครั้งหนึ่งนะคะชิมเลยไหมจุดเด่นของโรตีอยู่ที่ไหนอะคะ
อ๋อ
แป้งฮะสำคัญที่สุดคือแป้งแป้งโรตีเราเนี่ยส่วนผสมของแป้งโรตีเราเนี่ยหนึ่งเราไม่ได้ใช้มาการีน
อืม
อืม
ซึ่ง ให้ความหอมของเนยสดแท้ๆและส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งอีกส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือเนยที่เราใช้นำเข้า คลุกเคล้าเข้าไปกับแป้งโรตีเลย แล้วเวลาทอดนี่เราก็ไม่ได้ใช้น้ำมันทอดซึ่งมันจะให้ความนุ่มของแป้งโรตี
อืม
มื้อนี้อิ่มหนำสำราญมากขอบอกต้องขอบคุณพี่จริงๆนะคะที่พาเรามาโดนเอาของอร่อยๆขนาดนี้เดี๋ยวให้พี่ฝากร้านกับท่านผู้ชมก่อนร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงติดต่อได้ที่เบอร์ไหนบ้างคะ
อืม
ครับ
ของท่านผู้ชมเลย
ร้านของเราเนี่ยฮะเปิดก็10 โมงครึ่งปิดก็ประมาณบ่าย
ครับผม
2 โมงครึ่ง
อืม
ครับผมหยุดทุกวันอาทิตย์
ครับ
รับจัดเลี้ยงอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ก็มีฮะรับนอกสถานที่ใช่
ก็สามารถโทรมาจองโต๊ะใช่ไหม
อืม
ใช่ครับที่
คะได้ที่เบอร์
เบอร์02ครับ574 2563ครับ
อืม
อ่า
หรือเบอร์มือถือก็
โอเค
ครับ
081 633 0307
โอเค
โอเคค่ะท่านผู้ชมก็สามารถโทรเข้ามาจองโต๊ะหรือมาสอบถามนะคะว่ามีวันหยุดด้วยใช่ไหมอ่ะ
มีทุกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์เป็นวันหยุดนะคะสามารถโทรเข้ามาจองโต๊ะได้ก่อนเพราะเขาบอกเลยว่าคนเยอะจริงๆแล้วของเขาอร่อยทุกอย่างจริงๆอันนี้
ครับผม เป็นวันเตรียม
confirm จริงๆนะโดยเฉพาะโรตี confirm จริงๆแล้วก็เดี๋ยวเราต้องขอตัวไปจัดหนักจัดเต็มก่อนเพราะว่าโรตียังไม่หมดของไม่หมดทุกอย่างต้องขอไป
ป่ะ
กินนิดนึงเนาะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่มมากนะ
อ่า
ครับขอบคุณ
คะที่พาเรามา
ครับ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณมากครับ
หาอะไรกระแทกปากอร่อยๆขนาดนี้นะคะเดี๋ยวฝูขอกินเลยนะ
เชิญเลยครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมกับเมนู 10 เมนูหลักของร้านนี้ครับผมมีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมก็คิดเป็นผมใช่ไหมท่านผู้ชมก็อยากมาเนี่ยดูแล้วไม่ว่าจะเป็นซุปหางวัวแล้วก็ซุปไก่เนาะอะไร
ใช่แล้ว ใช่ อืม มีหลายอย่างผัดไทยข้าวหมกไก่ข้าวหมกแพะ
ต่างๆนานา
มัตตบะใช่ไหมแล้วก็โรตีอะไรอย่างงี้สลัด
เออ ทุก ทุกอย่างเป็นไงรสชาติสุดหมดทุกอย่างอ่ะสูงสุดเลยสูงสุดเลยรสชาติ
แขก อร่อยจริงๆค่ะ ถ้าสำหรับผู้ชมที่ดูอยู่นะคะห้ามพลาดเลยค่ะกับร้านนี้เนอะร้าน
ชิม
ชิมก่อนเติมค่ะเพราะมันอร่อยจริงๆไม่ต้องเติมเลยจริงๆ confirm มิม
ก่อนเติมเออ ครับผม
confirm
ครับส่วนใครนะครับที่อยากจะแนะนำสถานที่นะครับสามารถส่ง
โอเค
SMS มาที่ 4642607
น่าเสียดายค่ะท่านผู้ชมวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะกลับพบกันใหม่ในวันเสาร์อาทิตย์เวลา
ครับผม
4 โมงเป็นต้นไปทางช่อง
ครับ Nice Channel ครับ
ใช่แล้วค่ะท่านผู้ชมวันนี้มิมกับพี่โมขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ โมคอนเฟิร์ม